สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ kiragunpla อีกแล้วนะครับกับช่วงเปิดกล่องส่องแผง โย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมวันนี้ไม่ให้รอช้านะครับอยู่กับอ่าเปิดกล่องส่องแผงของเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Glory นะครับ Eternal Star เอส ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับจากค่ายโมจีนั่นเองนะครับผมเป็นโมจีอีกแล้วนะก็อิงมาจากตัวเจ้า Stargazer นั่นเองนะครับจากภาคกันดั้มซีดนะมีเพื่อนหลายๆคนคงซื้อไปแล้วดองแล้วบางคนก็ดองแล้วบางคนก็เอามาต่อเล่นนะครับ จุดหลักๆเลยนะครับตัวนี้ก็ เป็นสเกลหนึ่งต่อร้อยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆหลายคนถามว่าทำไมไม่รีวิวโมแท้บ้างอะไรนะครับจริงๆมีนะครับมีเดี๋ยวจะรีวิวโมแท้ด้วยโมจีนด้วยก็คือเพื่อนๆคนไหนอยากให้รีวิวตัวไหนบ้างอะไรเงี้ยครับก็ลองขอขอกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่า เจ้า Glory หรือ Eternal Star เอ ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มีแผงอะไรกันบ้างไปดูกัน โย่ ไปแล้ววิว อ่าเริ่มแรกนะครับก็จะเป็น นี่เลยฮะ อ่านะครับเป็น เล่ม ของ การต่อนะครับเล่มของการต่อนะครับ ก็ออกมา พิมพ์ชัดละเอียดดีนะเท่าที่ผมเช็คดูนะครับพิมพ์ชัดละเอียดดีแล้วก็มี decal map นะครับมี decal map นะอ่า มี decal map นะครับค่อนข้างจะชัดเจนหลายๆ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 จุดเลยนะครับก็ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่ว่า อ่ามันอยู่ตรงไหนยังไงนะครับจุดข้อต่อการประกอบ บอกค่อนข้างดีนะครับเล่มไม่ค่อยใหญ่มากนะครับแผงก็ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าออกมาสวยเลยทีเดียว นะครับอ่าเล่มใบต่อก็จะมีประมาณนี้นะครับพร้อมกับสติกเกอร์นะครับก็จะมีสองชิ้นนะครับก็จะมีสติกเกอร์ฟลอย นะครับสติกเกอร์ฟอยล์แล้วก็ decal น้ำนะครับ decal น้ำนะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะละเอียดนะค่อนข้างจะดีเลย decal น้ำนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้แกะ นะครับแล้วก็จะมีอีกอันหนึงก็จะเป็นคู่มือการประกอบ backpack นะครับเป็นคู่มือการประกอบ backpack นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็น แผง แรกเลยนะครับก็จะเป็นแผง A พระเอกของเรานะครับก็คือวงแหวนด้านหลังนะครับอ่าพวกเนี้ยเขาจะทำสีมาแล้วนะอ่าในกล้องไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านะครับแต่ผมลองปรับแสงให้ นะครับว่าจะเห็นชัดไหมอ่าประมาณนี้นะครับจุดนี้มันจะเป็นสีเงินเงิน นะครับเหมือนเขาทำสีมาให้แล้วนะครับตรงนี้จะเป็นสีเงินเงินนะครับเนี่ยเป็นทั้งทุกอันเลยนะครับทั้งสองแผงทั้งแผง A นี่จะมีสองแผงนะเป็น เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะครับ มีสองแผงด้วยกัน นะครับ อ่าร่องค่อนข้างชัดนะครับร่องค่อนข้างชัดเลย ค่อนข้างจะดีเลยอ่าผมให้ดูใกล้ๆนะครับเนี่ยพกล่องชัดอยู่ดีนะครับตัดเส้นง่าย นะครับตัดเส้นง่ายเข้าใจง่ายดีนะครับมีสองแผงแผง A นะครับเป็นสีเทานะ เป็นสีเทาเลยสีเทานะครับ นะครับแล้วก็ชุดสองครับแผง B นะครับแผง B เร็วๆเลยก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นชุดของ อ่าน่าจะเป็นเกาะ เกาะเกาะช่วงหน้าอกด้านบนนะครับกับข้างหลัง นะครับเกาะบนเกาะหลังนะครับแล้วก็น่าจะเป็นข้างๆนะครับกับปลายปืน นี่แผง B มีหนึ่งแผงนะครับแผง A มีสองนะแผง B มีหนึ่งแผง นะครับส่วนแผง C นะครับแผง C ก็จะมีสองแผงเช่นกันนะครับเป็นสองแผงเบิ้ล นะครับเบิ้ลกันนะ นะครับแผง B มีทำสีตรงจุดไหนไว้ไหมไม่มีนะครับ ทั้งแผง B และแผง C นะครับไม่มีจุดที่ทำสีพิเศษมาให้นะครับเป็นสีเทาเปล่าๆเลยสีเทาโทนเดียวกับโทน A เลย นะครับไม่มีทำสีอะไรไว้นะก็ ดีอยู่นะครับต่อไปแผง D นะครับแผง D ก็จะเป็นสีออกทองเป็นอ่าเป็น light gold มากกว่านะเท่าที่ผมมองนะครับมันออกแนว light gold นะเป็นสีทองอ่อนๆอ่อนเลยอ่อนมากนะครับเขาสวยอยู่นะครับเป็นสีออกโครมนะ สีออกโครมนะครับไม่ไม่ออกเป็น metallic มากนะก็ยังโอเคอยู่ครับยังยังออกเป็นโครมๆนิดนึง นะครับไม่ถึงกับ metallic มากนะครับสวยอยู่นะครับเงาเงา อ่าเงาเงาสวยๆนะครับอันนี้แผง B นะครับแผง D มีหนึ่งแผงแผง D มีหนึ่งแผงต่อไปแผง D ก็ไปแผง E ต่อเลยแผง E จะเป็น part ใส อ่า part ใสซึ่งถ้าเป็น part ใสก็เป็นใสหน้าหลังเลย นะครับนะครับเดี๋ยวก็มันจะมีวิธีแก้อยู่ที่หนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆอ่าใช้ part ใสเสียบเข้าไปในในบล็อกแล้วเนี่ยนะครับแล้วมันดู มืด ผมจะบอกงี้ก่อนเลยเพราะ part ใสอย่างเงี้ยเวลาเอาไปใส่ เอาไปใส่กับพวกสีเทาสีดำอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ part ใสอะสีจะถูกกลืนเข้าไปนะครับทำให้สีเนี่ยมันดูมืดไปเลยนะครับมันจะมันจะไม่ได้สว่างเหมือนอย่างนี้แต่อันนี้ก็สีเขียวก็ค่อนข้างโอเคนะ นะครับในนี้มันไฟจะส่องหน่อยจริงๆสีมันเขียวเข้มกว่านี้นะครับไม่ได้ใสขนาดนี้นะอาจจะเป็นเพราะโดนไฟนะครับสีมันจะเขียวประมาณนี้เลย นะครับเป็นเขียวใสนะ มีสองแผงนะครับเป็นสองแผงเบิ้ลแล้วก็แผง F นะครับ F นี่นะครับ F นี่ก็จะเป็นสีแดงนะครับเป็นสีแดง แนวอืมแดงเข้มๆแดงตุ่นๆเลยเป็นเข้มๆนะครับไม่ใช่แดงแบบแดงสว่างนะเป็นแดงโทนเข้มนะครับ สีแดงแนวนี้ก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันสวยกว่านี้ก็ไปทำเป็นสี metallic หรือ หรืออ่าไปทำให้มันเป็นสีแดงที่เฉดที่มันสว่างขึ้นมากกว่านี้นะครับแต่ว่าถ้าติดกับตัวมาแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคแหละถ้าไม่พ่นก็โอเคอยู่นะครับสีเดิมๆก็สวยดี นะครับผม แผง F เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไปแผง แผง E ใช่ไหมแผง F แผง I อ่าอ๋อแผง F แล้วก็ G สิเนาะอ่ะแผง G นะครับแผง G ก็จะเป็นแผง สำหรับปืนนะครับแผงปืนนะเป็นปืนสั้นที่เอาไปประกอบกันได้อ่าเป็นแผงนี้ นะครับก็เป็นสีเทาๆเหมือนกันนะ สีเทาเข้มๆนะครับไม่ได้ทำสีพิเศษอะไรมานะครับทั้งสองด้านเลย นะครับมีแผงเดียวนะครับต่อไปแผง H นะครับแผง H จะมาด้วยกันทั้งหมดสามแผงนะครับมีอันแรกเลยก็คือ เอช หนึ่ง นะครับเป็นสีทองเลยอันนี้มันจะไม่ใช่ light gold นะอันนี้จะเป็นสีทองเลยซึ่งจะแตกต่างจากแผง D แผง D เนี่ยมันเป็น light gold มันเป็น light gold ไหมสีมันจะจืดๆกว่า นะครับสีนี้มันจะดูส้มขึ้นนะครับออกเหลืองขึ้นนะครับมันก็จะ สวยขึ้นนะครับมันจะน่าจะน่าจะตั้งใจทำมานะ ส่วนร่องก็เหมือนเดิมนะครับสีทองสวยอยู่สวยเลยนะครับรายละเอียดค่อนข้างจะดี อ่ารายละเอียดค่อนข้างจะดีนะครับอ่าดู นะครับอันนี้จะมีมาสองฝั่งนะเป็น เอช วัน กับ เอช ทู นะครับคือแผงแผง เอช หนึ่ง กับ เอช สอง นะครับเป็น เอช หนึ่ง กับ เอช สอง เลยนะครับ เพราะว่า เอช สอง เนี่ยมันจะเบิ้ลมาอย่างนี้นะ เช็คไว้นะครับเพื่อนๆอ่า เอช สอง มันจะเบิ้ลมาอย่างนี้สองแผงนะครับ เอช วัน จะมีแผงเดียว เอช สอง จะมีสองแผงนะครับ นะครับ อืมโอเคเลยสีสวยอยู่นะไม่ต้องทำเลยก็ได้นะเนี่ยพ่นเคลียร์เงาไปสวยๆเลย นะครับส่วน แผงต่อไปก็คือแผง เอช สาม นะครับ เอช สาม ก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่เอาไปใส่กับวงแหวนนะเป็นสีทอง นะครับเป็นสีทองเหมือนกับตัว เอช สอง กับ เอช หนึ่ง นะครับ รู้สึกจะมีแค่แผง D แผงเดียวที่ว่ามันเป็นสี สี light gold นะครับ แผง H ต่อไปแล้วก็แผง I แผง I แล้วแผง I ก็จะเป็นเหมือนกับพวกโครงในกับช่วงนิ้ว เบิ้ลสองแผง นะครับเบิ้ลสองแผงก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนของนิ้ว นะครับชิ้นส่วนของนิ้วนะครับพวกข้อต่อมือแน่ๆเลยดูทรงนี้แล้ว นะครับ รายละเอียดก็ดีอยู่นะครับดีอยู่เอ่อสายทำสีก็น่าจะชอบเลย นะครับหรือว่าไม่ทำสีก็ได้นะจริงๆต่อดิบๆสวยแล้วนะครับต่อดิบสวยแล้วนะครับพ่นเคลียร์ด้านหน่อยใช้ได้เลย นะครับแผง I เพิ่มมาสองแผง ต่อไปนะครับแผง I แล้วก็แผง อ่าเดี๋ยวผมหาก่อนนะ แผง I ก็แผง J นะครับ อ่าแผง J ก็จะเป็นตัวนี้นะครับแพ็คแพ็คนะครับ backpack นะแล้วก็น่าจะเป็นส่วนลำตัว อ่าทำสีอะไรมาพิเศษไหม อืมไม่มีนะอ่าอันนี้เป็นสีขาว นะครับเป็นสีขาวเลย ขาวจะบอกว่าด้านมันก็ไม่ด้านสนิทนะครับมันก็ด้านนิดๆอ่ะมันก็ไม่ถึงสนิทก็ยังติดเงาๆบ้าง นะครับ อ่าไม่ถึงกับด้านนะแต่เป็นสีขาวสวยเลยนะครับขาวสวยเลยแล้วก็พวกร่องพวกรายละเอียดเนี่ยดีเลยอ่าดีเลยนะครับ อ่าแผง J เสร็จแล้วก็แผง K นะครับแผง K จะเป็นสองแผงเบิ้ล เบิ้ลกันนะครับสองแผงเลย อ่าโอเคต่อไปแผง K นะครับนี่เลยนะครับร่องดีอ่ะเห็นไหมเห็นร่องไหมอ่าผมนี่เห็นไหม ร่องรายละเอียดดีมาก เห็นไหมครับพวกร่องพวกที่ถ้าตัดเส้นนี่คือ สวยอะหรือทำสีหน่อยก็สวยนะ นะครับแผง K มีเบิ้ลมาสองแผงนะสองแผงเลยสองแผงเลย โอเคนะครับต่อไปแผง K แล้วก็ไปแผง L นะครับแผง L ก็ยังอยู่ในโทนสีขาวอยู่ นะครับแผง L มีทำสีตรงไหนมาพิเศษไหมเอ่ยรู้สึกว่าสีพิเศษนะจะทำมาแผงเดียวหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่มีนะไม่มีอะไรสีสีเงินสีอะไรมาแปะพิเศษไม่มีนะ นะครับร่องเรื่องก็โอเคนะครับแผง L ประมาณนี้ นะครับเบิ้ลสองแผงนะเหมือนกันเลยทั้งสองแผงนะครับแผง L อืมพลาสติกคุณภาพค่อนข้างดีนะผมชอบมากเลย ไม่นิ่มแล้วก็ไม่แข็งเกินไปนะครับน่าจะประกอบง่ายแล้วก็แน่น ผมคาดว่าแน่นอ่ะมีวัสลีนแน่นอน นะครับแผง L สองแผง แผง L เสร็จแล้วไปแผง M กันนะครับแผง M ก็จะเป็นสีขาว เหมือนกันนี่แผง M นะครับแผง M เนี่ยมีทำสีพิเศษมาในร่องนี้นะครับตรงนี้จะเป็นสีเงินเงิน นะครับกับตรงปีกตรงช่วงนี้ ตรงนี้นะเพื่อนๆเห็นเปล่าเออ อ่าเดี๋ยวผมซูมให้อ่าโฟกัสก่อนนี่ เห็นไหมครับช่วงนี้จะทำสีมาแล้วก็ช่วงนี้ของกระโปรงหลัง นะครับทำสีมาแล้วนะครับแล้วก็นี่ช่วงข้อต่อแขนด้านบน น่าจะเป็นช่วงข้อต่อแขนบนนะครับ ทำสีมาแล้ว นะครับแผง M มีหนึ่งแผงทวนโอ้นี่ก็ทำตรงนี้นะ ร่องเล็กๆนี่ตรงนี้ นี่ก็ทำมานะครับโอ้ดีเยี่ยมนะครับแผง M มีหนึ่งแผงนะอ่าจบจากหมวดสีขาวไปแล้วไปแผง N กันต่อนะครับแผง N ก็จะ นี่เลยครับเบิ้ลสองแผง นะครับเบิ้ลมาสองแผงนะครับแผง N อ่ะให้ดูแผงหนึ่ง นะครับก็น่าจะเป็นพวกโครงในนะ โครงใน เนี่ยถ้าตรงนี้นะครับเขาทำสีเงินติดสักหน่อยนะ ไม่ต้องทำสีเองเลยเนี่ยตรงเนี้ยผมชอบทำสีเงินเนี่ยไอ้ตรงโค้งๆเนี่ยมันเหมือนท่อพลังงานด้านหลังอะนะครับแต่โดยรวมก็โอเคแล้วนะครับโดยรวมก็โอเคนะครับเป็นสี เทาเข้มเข้มเลยอืมจะบอกว่ามันไม่ได้เป็นสีอะคริลิกครับเป็นสีพลาสติกสีเทาเข้ม สีเทาเข้มเข้มเลยครับ เราลองลากความมืดดูอ่าประมาณเนี้ย สีเทามันจะโทนเนี้ย นะครับสองแผงเบิ้ลกันนะครับน่าจะเป็นช่วงขานะ แผง N นะครับแล้วก็ไปแผง M N O นะครับแผง O ก็ยังอยู่ในโหมดกระโปรงด้านข้างนะครับเป็นสีเดียวกันนะครับแล้วก็มีพวกชิ้นนิ้วมือน่าจะหนึ่งสอง สามไหม สี่นะน่าจะมีสี่ชุด อืมมือมีสี่ชุดครับเท่าที่ดูนะเท่าที่ดูมือน่าจะมีแค่สี่ชุดนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกระโปรงด้านข้าง กระโปรงด้านข้างนะครับ สวยอยู่สวยอยู่ ชวิง เนี่ย ทางด้านหน้าด้านหลังนะครับ แผง O มีหนึ่งแผงนะครับต่อไปแผง P นะครับแผง P ก็จะ อ่าเป็นสีโทนเดียวกันหมดเลยนะครับทั้ง N O P นะครับทั้งสามอย่างเนี่ยสีเดียวกันหมดเลย นะครับถ้าใครขยันขยันก็แต้มสีเข้าไป นะครับใครขยันขยันก็ทำสีหน่อย นะครับ แต่ต่อดิบๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูกันว่าต่อดิบมันจะดีไหมนะครับ อืมสวยนะ รายละเอียดล่องเรื่อง จีจ้าดสะใจดีจริงๆเลยนะครับสำหรับสายทำสีนะอืมรายละเอียดดีดีดีนะครับร่องเล็กร่องน้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูปรับแสงลงมาหน่อยอ่ะโอเคเนี่ยครับ เห็นไหม ว้าวดีครับช่วงนี้ จะเป็นช่วงน่าจะเป็นช่วงขานะครับน่าจะสไลด์ขึ้นลงได้เมื่อเพื่อยืดนะครับแล้วก็ช่วงเอว โอ้งานดีอยู่นะ อืมเยี่ยมเลยนะครับต่อไปเป็นแผง พระเอกของเรานะครับชื่อว่าแผงคริสเทนนะครับ น่าชื่อคริสเทนนะ มันเป็น จะบอกว่าอ่าเพื่อนๆคงได้ทราบกันแล้วนะครับถึงข่าวล็อตสองที่กำลังมาซึ่งใครได้ล็อตแรกก็โชคดีไปครับเพราะว่ามันจะเป็นสีลุงๆเหลือบๆลุงๆ อย่างนี้นะครับคมมากตรงนี้บอกเลยว่า คมจัดแล้วแข็งมากด้วยโอ้โอ้โดนแล้ว โอ้เห็นไหมครับโดนนิดหน่อยตรงนี้ระวังนะครับ นะครับห้ามกินเข้าไปเอ้ยไม่ใช่นะครับระวังโดนแทงนะครับระวังโดนแทงนะ นี่ถือเป็นอาวุธได้เลยเนี่ยเห็นไหม วูล์ฟเวอรีนไอ้เต็มสี่นิ้วว่าไม่ใช่วูล์ฟเวอรีนว่ะให้เอาโอเค ตัวนี้จะมีเบิ้ลสองแผงนะครับกิเทนนะครับกิเทนจะมีสองแผง นะครับเงาเงาสวยๆเลย ดีอะครับมัน ไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเลยครับมันเป็นสีใสๆแล้วก็เงาเงาเป็นลุงๆดี นะครับแต่ก็อันตรายพอสมควรนะครับก็เล่นก็ระวังด้วยนะครับตัวนี้ อ่าสำหรับแผง H นะครับเพิ่มเติมโอ้ก่อนแผง H เพิ่มเติมนะครับอันนี้เป็นแผง พี อี เป็นนิ่มๆนะครับ ก็แผง พี ซี นั่นแหละแต่อันนี้เป็นแผง P เป็น พี อี พี อี ก็คือแบบมันเหมือนกับนิ่มๆครับเป็นเอาไว้ทำพวกจอยต่างๆนะครับ อืมกลับมาแล้วไม่เห็นจอยนานแล้วนะครับไม่เห็นจอยนานมากแล้วเพราะว่าตั้งแต่โมจีนช่วงหลังๆมาเนี่ย ผมเห็นแต่เป็นเดือยเสียบนะแต่ไอเป็นจอยอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้เห็นเลย นะครับ เออ อันนี้มีนะ อันนี้มีนะครับ ยังมีนะ ยังคงความเป็นจอยยาง อยู่นะครับ เป็นยางยางนะ นิ่มๆ นิ่มๆยึกๆอยู่ อ่า โอเคนะครับ ส่วนเพิ่มเติมเมื่อกี้นี้ครับที่ผมบอกไปก็คือแผง H เนี่ย จริงๆแล้วมันมีสองชุดนะ ก็คือสีดำ ดำจนกลืนเลยดู เอ้า อ่า ดำนะครับ เป็นดำเลย ผมไม่ได้แกะออกจากซองนะ เพราะว่ามันแบบเดียวกับสีทองเลยแผง H นะครับ จะมีให้มาสองชุดก็คือสีดำ นะครับ แล้วก็สีทองสองชุดนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือ Action Base นะครับ ซึ่งเป็น เรียกว่า Action Base ได้วะตัวค้ำเอาไว้ยืนละกันอะ ถ้าให้มาแค่เนี้ยก็คือตัวค้ำยืน ไม่ให้มัน อ่อนแอจนถึงขั้นล้มลงไป นะครับ เห็นไหมไม่ให้มันอ่อนแอเกินไปนะไม่ให้มันล้มไม่ให้มันล้ม อ่าเยี่ยมเลยนะครับ ก็ อันนี้คือแผงสุดท้ายแล้วนะ นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ ตัดสินใจกันได้เลยแล้วก็หาซื้อกันนะ แต่ว่าล็อตสองนะครับล็อตสองอย่างที่ผมบอกเลยล็อตสองมันจะเป็นสีใส ไม่ใช่สีนี้แล้วนะ ไม่ใช่สีรุ้งๆแล้วนะครับ มันจะเป็น part ใสๆไปเลย นะครับ เป็น part ใสๆไปเลยอันนี้ยังเป็นรุ้งอยู่อืมมันจะเป็น part ใสๆไปเลย ยังไงก็ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆทุก follow เลยนะครับ ก็ช่วงนี้ ผมอาจจะไม่ค่อยได้มา unbox สักเท่าไหร่เนื่องจากมีงาน เข้ามานะครับ เป็นงานประกอบโมเดลอะไรนี่แหละนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับในการรีวิว แต่ว่าถ้าเพื่อนคนไหนอยากให้รีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาข้างใต้นี้นะครับ ข้างใต้คลิปได้เลย หรือว่ากดติดตามไว้นะครับ ว่าเออผมจะรีวิวตัวอะไรต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ผมก็จะพัฒนาการ อัปเดตคลิปอย่างนี้ให้เรื่อยๆนะครับ อาจจะบางตัวอาจจะอุ๊ยออกมานานแล้วนะครับ บางตัวอาจจะเพิ่งออกแล้วผมก็จะมารีวิวทันทีเลยนะครับ แล้วก็ตัวนอกกระแส ก็อาจจะมีมาบ้างครับ ตอนนี้ผมมีเตรียมไว้แล้วแหละ แต่ว่ารอรีวิวรอรอช่วงจังหวะที่ผมรีวิวพอช่วงนี้ผมก็ติดงานพอสมควร นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกๆวิวเลยนะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย โชคดี ขอให้รอดพ้นจากอากาศร้อนนะจ๊ะ คุณเจ้า